ที่มันอยู่ ลูกมันว่าพ่อมันนะ
ที่มันอยู่สบายจะตาย
ลูกมันว่าพ่อมันนะ
ไม่รู้จะเอาไหนให้
เลยว่าจะขาย 9 ฟุตของลุงนั่นแหละ ขายให้ตานา 350 อ่ะ
แกเอาไหมอะ
ฮะ ไม่ได้ถามแก เดี๋ยวลองกัน
เออ สิบ่ได้มานั่งเฝ้าตลาด <laughs> ต่อไปก็มาเฝ้าอ่างนี่วะ ตลาดมา เป็นช่วงเวลาแล้ว เป็นช่วงเวลาของตะลามแล้ว ไปเกาะ ไปเกาะตอหญ้าซะ
เบิ่งเหยื่อแกเบิ่งดิ ใส่กระโดดกระดิ่งแดงๆ นี่
สารพัด
แต่ว่าไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงนี่แดง
เอาทุกอย่าง
ตาบอด
ไข่มดแดงดิ
ไข่มดแดงสีแดง
ไข่มดแดงสีแดงๆ นี่เลย
โอ้ ขนมปังไข่มดแดงก็บ่เคยซื้อ
บ่เคยเห็น อยู่ร้านไหน
ร้านนี้ก็มาขายบ่ นี่บอกมีแล้ววะ
ผ้าก็บอกมา
เอามาไปเรื่อย
อันนี้นะ โอ้
ไก่น้อย มันได้ก็หาอาหารปลาดุกนี่แหล้ว
เออ
อย่าไปใส่หลายละ ปลามันที่บ่ขาวหลายมันที่บ่กิน
แซ่บ่ละ ได้แช่น้ำบ่
บ่แช่แล้ว แช่เหี่ยว
โอ้ คือบ่แช่น้ำ
ปลามันก็บ่แช่ เอามาใส่น้ำเดี๋ยวมันก็ตก เดี๋ยวมันก็ไปลงเนาะ มันก็ผุดขึ้นมาเนาะ ผุดปากน้ำแหบ
เอ้า นี่ยังบ่เปลี่ยนเท่านี้นี่
เปลี่ยนแล้ว
เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ
ปลาเนี่ย บอกอย่าหนี อย่าหนีวะ เห็นวะ ส่งสมุนไปรบกวนจะว่าแต่นั้นนะ ว่าไปแบบนี้
โอ้
เกาะจังนะ นี่นะ
บ่ตายใหญ่เด้
นี่คืออะไร ก็ขายแบบนี้ มาเมื่อวานแต่ลงชื่ออีกเป็นเว้ย ชื่อมามา
มา
เอาหมุนลืมเอาเข้าไปอีกคนนึง มือมานี่หมุนลืมนะ
เอาเข้าใจ มาซื้อไฟก่อนนะ เอามาซื้อไฟก่อน
หมุนลืมเอาเข้าไว้เนี่ย
อ่า
วิ่งวิ่ง
มองลืมไว้เอาดิ
ลง
เอา <laughs> เออ เอา เอา เอา
พยายามแม่มเราก็
ไป ตอนนั้นเดี๋ยวไปน้ำ
เออ
เออ
มีฮอตแดงๆ มีฮอต
เหยื่อรวมมิตรตัวนะ
เขามีไว้ดูมีหิ้วเขา
ใช่แล้ว
เนี่ย เอามีดิ
ผมให้เนาะ
ปะโต้ ถุงยางนั้นวะนะ
หลายสุดใส่กัน
โอ้บอย เอา โอ้โห ตามทันแกวะ
ช่วงเช้าสูตรนี่บ่กิน ช่วงบ่ายเปลี่ยนอีกสูตรหนึ่ง
เออ บวชนางไกลเด้อทีเนี้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เอิ้นเฮามาใกล้เด้อ เอิ้นมา
มาก้อยกับจีเนี่ยให้ปลาเขา ปลาผ่านมาเลย
สู้ได้ยังไงล่ะ
เอาต่อเช็คเบิดอย่างว่า
โอ้ย ไปยัง เอิ้นเฮามา มา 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 มาก่อน
เอาบ่ไป บ่แวะไปเอาข้าวสารดำเด้อซั่นนะ
เออ เฮาก็มีแต่รับกับไปอาเกเรื่องเท่านั้นละ
เล่นไหลบ่ได้อะ เจ็บตีนนะ โอ้ เป็นพระเอกแท้ อารามมื้อเนี่ย
มาตรฐาน
ใส่มาตรฐาน
นี่แหละครับ อย่ามองเขาจะโซหน้าโซตา
ต้ม ต้ม ต้มใส่ขี้เพี้ย
โอ้ย
เป็นมาเลยแนวอ่อน
ๆ สวยเลย อะไรนี่วันละ 10 20 ตัวเลยเหรอ ไม่ถึงก็ถึงตี 2 ตี 3 ได้
บ่ไปเบิ่งห้วยเฮียเด้อ
เฮียเมื่อวานนี้ตัวน้อย
โอ้ 2 นิ้ว
ทำเลยตกบุกเข้าอยู่นี่ย่างไก่ไปนะ
มีแต่ปลาเนี่ย
อย่าโวยวายแต่มันมาละ จักเอามาให้หยังบ่ แม่จะส่งตัว
รู้แล้ว วันไหนถ้าบงมันมากินเยอะปั๊บ เดี๋ยวโทรเรียก
ตี ตีไล่ปลา
ไม่ เขาว่าให้แล้วแหละ
คนให้มันซวยไปนิดเด้ ตัวซวยไปนิดเด้
กินได้สามตัวติดกันนะ ให้ไปแล้วนะ มาลง มาลง เนี่ย โอ้ย เขาสงสัยกันเกิน ไม่ได้อีกแล้ว
คนนี้มันยังดวงซวยปานนั้น
คนนี้อย่าง ไม้เขาว่า
โอ้โห แมวเนี่ย แม่งเยี่ยวใส่ไปทั่วเนี่ย บอกว่าอย่าเอามาเลี้ยง แมวเยี่ยวใส่ไปทั่วเนี่ย
นี่นะ อะไรอ่ะ หน้าบ้านก็ได้
กะละมังซื้อมาให้มันนะ กะละมังเยี่ยว
โอ้ ยังติดจังซั่นเหรอ กินแล้วนอนอิ่มไรติ ติดเนินนะ เนินหญ้า เอาอยู่ ถ่ายไว้หลักฐาน โอ้โห เจ็บเข่า โอ้โห เจ็บตัวโล
กินจนท้องเบ่งหมดแล้ว ไข่อะ ปลาไข่อะ
กินเกิน เข้า <laughs> เจ้าหน้าก็วัดดวงเลย
เอาเลย ตีละ ฮะ มันไหม เริ่มๆ ก่อน สองๆ บ่แม่นเหล็กนี่ โคตรเหลือเลย บ่ไปได้มาได้
ตลาดนะ ขี่รถมาแต่ดึกแต่เดินมื้อเช้านะ
เฮาบ่มีบ่อนไป ไปเด้อ พอก็ไปมาเบิ่งนึงนิดนึง ก็เหลือแต่ปลาไฟ
ไปแล้ว ไป เบรกไว้ ไม่ครับ ฮะ โอ้ วิ่งเปิดเบรกหรือ อ๋อ ผมไม่ได้เปิดแรง
โอ้ มันก็ลากไปทั้งคันทั้งรอกก็จะได้
ไปทั้งคันทั้งรอกนะ
เผื่อยี่สกลง
หมดแล้ว
ไม่พังหรอก
ปลาตัวเล็กมันต่อเบาๆ เดี๋ยวเปิดแล้ว
มันจะไม่ลากลง
เราเปิดให้มันดังๆ
เกิด 20 โลเข้ามาจะทำยังไงอะ
โอเค โอเค
นั่งดูมัน
เราเปิดดังๆ ไม่ยอมเดียว เราเปิดให้มันดังๆ เหรอ
โอ้ย อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ โอ้ย ปลาซิวกินก็ดัง เขาหัวเราะเยาะอีก ตามสเต็ปแล้วล่ะ ถูกแล้วล่ะ เบ็ดเราก็ซื้อมาเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เปิดดังนะ
ปลาเริ่มจะทำงานแล้ว
ติด
แค่เหยื่อเดียวเอง
ใจเย็น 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 โอ้ เนาะ โอ้ ตัวใหญ่เกิน เอา
โอ้ย หลายๆ เด้อ เนี่ย ผมไปลงให้หรอก เข้ามาลงนี้
โอ้
หน้าใครหน้ามันมาก่อน ได้เลือกก่อน
มาก่อนได้นะ คนมาช้าก็ต้องอยู่หลัง
อย่างเราใช่ไหม
นี่ เอาตีไปจากไม้ด้วย
ค่ำคงจะได้อยู่วะ สี่ห้าตัว
เหยื่อไส้เดือนดิ เหยื่อไส้เดือนนะ โอ้ย ไส้เดือนก็อยู่แต่ไส้เดือน ก็ยังมาอยู่กับเขา
อยู่กันได้ เพียได้ละ
พอเลยนะ พอ เขามา ลองมึงแล้ว มุ้งน้อยนะ จะได้เนี่ยไส้เดือนอันนี้ละ มุ้งน้อย เดี๋ยวมันก็อัด เดี๋ยวมันก็อัด มุ้งน้อย เนี่ยไส้เดือนแดงเนี่ย รถอยู่ข้างในน้ำแห้งอยู่บ่ มันมาได้ตี 3 ตี 4 บ่ ตี 3 บ่
ว่าซื้อรถกอล์ฟมาไว้คันวะเนี่ย
โอ้ ปลาแดงกิน
บ่เอาติ ฮะ บ่เอาติ เด้ โอ้
โอ้ ไง โอ้เลย ว่าแล้วนี่แล่นแฮงแท้วะ
แล้วมันที่บดเสียอยู่เนี่ย เอาน้ำใส่แล้วนี่
ไม่เสียหรอก ตักเสียได้ไหม
ก็ต้องไปเอา
มันแห้ง
ก็ต้องไปเอาไอ้ขนมปังใส่อีกอะ ไปลำลาย
เออ ทำขนมปังไว้
มันลำมันหลายพุทธนะ ลำเตา บ้านเตาหญิงหลายขวบ แล้วมันเหนียวเนาะ โอ้ ตอนแรกซื้อไป 2 กิโล
เออ
ขนมปัง ลงน้ำลงมาแตกไง
ทางนั้นกินปี๊บขึ้นแฮงๆ เด้อ
มือจะซื้อเขามาทำมันเป็นอะไรได้
รู้แล้ว กำใส่กำเดียวพอ โอ้ หาย ต้องไปซื้อลำใส่แล้วเนี่ย เฮ้ย ไปซื้อขนมปังใส่แล้ว เหนียวจะตีลงน้ำไม่แตก กำเดียวตกลงเลย ลงก็ยังมาคุยใส่ตารางอยู่ เมื่อกี้เนี่ย ตารางว่างไหนก็เยอะ หมอมาแตกกัน
อ๋อ มันแข็งหัว
มันแข็งหัว โอ้ย บ่ที่ละ อยู่นั่นน่ะ มีสถานมันหนีมันลงไปแป๊บเดียว กินแป๊บเดียวหมดเลยอะ สถานนี้ ได้เลย
เออ
บ้าที่ ใจหัก
<laughs>
ตลามเจ้าก็ได้
โอ้ ตะเพียน
โอ้ เนี่ยตะเพียนไงอะ
โอ้ ตัวใหญ่เลย
โอ้
โอ้
ไปรวมพอดีเลยกับอยู่บ้านนะ โอ้ ปลากำไรกินเก็บเบ็ดกลับบ้านซ้ำ
เอา ลงตัว ลงไหม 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 เดี๋ยวที่คันคอกันนะ
0.8 มันได้ตัวใหญ่ดีเนาะ
ตัวบักใหญ่เลย
0.8 นะ
ว่าอย่างบ่เปลี่ยนเนี่ย
โอ้ บ่ได้แล้ว 0.5 บ่ใช้แล้ว
ไหนของไหนเลือด 0.3 กว่า
โอ้ มือตื้อๆ ล่ะ นั่งอยู่นี่ หันหน้าสู่แดดเลย
ได้แล้วนะ 15 นาทีแล้วนะ
โอ้
แม่งเอาไหม
ฮะ นิล
ผมหมดแล้ว แต่เดือนหมดแล้ว
มาน้อยตัว เอามา 20 ตัวดิ
บ่ ย่อมมาหน่อยนึง
โอ้ บ่
ย่อมมา
4-5 โลเลยตินะ
บ่ได้เอาอันมันเอามา นี่ ตอนนั้นก็ยังบ่เบิดมั้ง โอ้ ซื้อแล้วจะลงมากินนะ
ลงเนิน โอ้ กำลังเข้าสารตอนนั้นนะ
เอาเดี๋ยวเบิ่งตามนั้นเด้อย่างไปย่างมานี่
มองหันเห็นอยู่บัดนี้ก็เนี่ย เราไปใด
โดดน้ำตายแล้วมั้ง
ครับ เป็นห้องให้ คือเอาน้ำไปน้ำวะ โอ้
เขาไปนอนแมบอยู่
สัน
โอ้ อากาศมันร้อนนะ ย้านแกบ่ได้หกน้ำไปช่วยกระหายน้ำ
โอ้ มันกระหายอยู่แล้วเนี่ย ขนาดเฮาอยู่นี่ซื่อๆ มันยังปากแห้งคอแห้ง
ขึ้นมาอีกแล้วเด้อ จะดึกจะดื้อนะ
เข้าสารแล้ว ขนาดเข้าสารแล้ว
นั่งหันหลัง
มีงวดหน้าบ่ ตัวเล็กอย่างงวดหน้า
กำลังเจิมอยู่นะ
นกเขาแมวนกสั่งตายนะ ความเชื่อของคนเนาะ
ไปจับมาคั่วกินเหมือนกัน
เห็นบ่แล้วคนย้ายนะคนย้ายไม่ดีนะ
นกตรงนกแซกก็มันเบิดแล้วสมัยเนี่ย ฮ้องฮ้องแล้วนกเข้าร้านเป็นอย่างดอก
นกแซก บินข้ามสังกะสีบ้านก็เออไห่นอเนี่ย
มันเป็นที่อย่างย้านที่อย่างที่มันลอกอย่างที่มันตายแล้วมันจะลอกได้
พอดีละผู้กองเอาเบ็ดขึ้นมา
ปลาหลุดไหม
กูเบ็ดใส่ผู้กองแล้ว
โอ้โหแล้ว มัน ที่ใบ
หาม
สองใบโอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ หามเลย หมดหามนะศูนย์อะไร 0.5
หนึ่ง
0.5
เบอร์หนึ่ง
ปลาขัดใจ
ไม่เล่นแล้วเบ็ดตัวเล็กๆนะนะ
ไอ้ปลา3 นิ้วไม่เอาแล้ว
เอาไซส์ใหญ่อย่างเดียว
คุยอีกเลย
บั้งสามบั้งเดียวไม่เอา
นี่ 0.5
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แสดงว่ามึงนี่ ผ่าศึกมาเยอะเนี่ย
ปากแหว่ง
ปากแม่งสนั่นหมดนะ เนี่ยดูปากกูดิเนี่ย
ช้
ช้ำหมดเลยปากสนั่นมัน แต่ละฟันมัน
สมรภูมิตาควายตาเมืองภูมินี่มันข้ามมาหมดแล้วว่ากันนะ
โอ้โหติดแบบมันบรรยามันจัง
โอ้แสดงว่ามันผ่านสมรภูมิมาสองสมรภูมิสามสมรภูมิแล้วเนี่ย แม่กับผ่านตาควายตาเมืองภูมินี่คุยยิบหายแล้ว ทีเนี้ย
โอ้ยมัน
กลับมาคุยกันแล้ว ทหาร ถือว่ามีศักดิ์ศรี
ฟ้า ฟ้าดงระเบิดอีก
นอนเลย คุยได้เลย หมดแล้ว
เอาไป ขายดีมากี่ตัวแล้ว3 โล
ทหารหลักมาไปที่หลักนี่ขอให้ขุดของเราอยู่ในเบอร์มุดว่ายิงอยู่ก็ไม่ให้ยิงให้โอ้ไปไปไปจะตามสู้เขา ตามสู้เขายิงยิงสกัด
ใครจะไม่กลัวตาย นี่ขนาดปืนกล93นะ ยังยิงแล้วหนีอ่ะ
เหยื่อเทพครับ
โอ้ตัวเดียวหมดเลยเนาะ
ไม่ต่ำกว่า5 โลแล้วเนี่ย
ปลาเกลือประมาณ4 โล
ไอ้ปลาเกลือเดียวที่มันขายตลาดน่ะ
ใส่ปลาสลิดอะนะ
เออนั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวหูกูอยู่บ้านทำมือเนี่ย
มันเป็นยังให้ปลาเกลือมากินก็ได้
ตัดหัวแล้วเขาเรียก
นอนเฝ้าเลยแล้วดูที่พรุ่งนี้ไส้เดือนจะทำงานเปล่า
โอ้ย
แล้วลงที่อื่น
มันต้องกินพี่ก้อนละมาละ แล้วแต่นงมาปิดไว้เดี๋ยวมื้อนี้แต่นงปิดหัวไว้ <laughs> ป่าเดี๋ยวมาขึ้นเลย ถึงเอาไว้แล้วมันเนี่ย
Action action
เหมือนไม่กินอะไรเลยนะได้ ดึงขึ้นมาเนี่ยสบายไม่ต้องออกไม่ต้องแรงเยอะ
ไปขึ้นราคาไหม
ได้ ได้
2,100 นะ
ได้
สองรอบ เอามาสัก 2,000 มันก็ยังหมุนดีอยู่นะ
ดี ผมซื้อมาใหม่ ใช้ได้ตั้งแต่เนี่ย 2 เดือนนี่มั้ง
ลมตก โอ้โห บอกนั่นดึงเอาเลย
เดี๋ยวก็กลับบ้านได้แล้วเรา
ต้องหาก่อนนะ
ต่อเลยดิ คืนนี้ก็แห้งตายอยู่แล้ว
หกไม่ ไปใส่ขวดเล็กกันนะ
โอ้ย ขวดนี่ 10 กว่าวันแล้วเนี่ย
ขวดใหญ่เริ่มเทิ่มเลย โอ้โห
10 กว่าเที่ยวแล้วเนี่ย
เนาะ เดี๋ยวนี้ไปซื้อมะพร้าวเป็นเครือดีกว่า ไปใส่มาเลย
ใช้เหมือนจะใช้เยอะ กระโดดใส่หน่อยเดียวพอ
เอาแบบมันหมักไว้เลย
ฮะ
หมักไว้ดิ
เอาแช่น้ำมาเสียเลย
หมักลำหมัก ผมทำมาแล้ว
มันหมักแล้วเนี่ย แช่ไม่ให้มันเสียเนี่ย ก็ไม่เสียนะ
มันเหลืออยู่ไหมทั้งหมดแล้ว ปิดเลยไหมเนี่ย
น้ำผลไม้
แต่ว่าโกหกแล้ว
รีบโบ๊ะเลย
โกหกแล้วนะ หมดแล้วนะ
ไม่ได้ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้มันเหลือ
นมเปรี้ยวนั่นแหละ นั่นน่ะ เขาเรียกนมเปรี้ยว โยเกิร์ต
อ๋อ มีนั่นอยู่
พรุ่งนี้จะมาลงให้ดู เดี๋ยวผมจะทำดู
ก็เมื่อวานก็มีคนลง แต่พวกที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่เห็นได้
แค่ที่ออกไปนี่ไง
เอาเหรอ
แต่ไม่มีที่ตกแล้ว เมื่อวานเขาตีไปทางนี้ไง เต็มหมดเลย เนี่ยไม่มาผล ไม่ค่อยกินเลยนะ อย่างนี้
มาต่อไส้เดือนกันไม่ได้สักตัว เงียบเลย สั่งมาตีต่อไส้เดือน
ปลามันออกมาได้เด้
มาตีต่อไส้เดือน เขาไม่หาเลยไส้เดือนมาล่อสักนิด ขาวๆ
ตีวงสวยๆ
เดี๋ยวขอด้วย เดี๋ยวขอหน่อยนะ
ตีวงสวยๆ
เอ้า ดันเขาขึ้นยึดแน่
ถ่ายไว้นะ
ถ่าย
เออ ถ่ายไว้
รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายแล้ว ของทางน้องพ่อก็บอก
รุ่นสุดท้ายแล้ว ไม่มีรุ่นต่อไปแล้วใช่ไหม
เซียนอันแย่แล้ว เซียนอันน่ะ
แต่บ้านผมตกกับผมเนี่ยอายุ 82 นะ ไปแล้ว หลังโอ่งตรงนี้เลย 82 นะ คนไทยเบ็ดไม่ได้น้อยนะ เจ็ดคันนะ โอ้โห ก็ขนมาอย่างกับรถก็ได้ ไล่ปลาก็ต้องแบ่งกันให้แกกิน
เอา บางคนก็นำลูกนำหลานไปก่อน
ไปนำกันเนี่ย
นั่นน่ะ
ไปนำกัน แกเก็บมะพร้าวมาให้ เราก็เออสบายไว้
โอ้โห อย่าขาดนะมึง
เออ
เอาดึง โอ้ บ่ทันดึง เห็นดึงปลาใหญ่เจ้า
ปลาเนี่ยมะพร้าวขอ